ครับสวัสดีครับสมาชิกช่องที่สอนนอนบัดสุภูสุคนนะครับ วันนี้กลับมาคือเก่าแล้วครับผม มีตัวเลขนำโชคมาฝากคือเก่าแล้วครับ ชิดธนาพงศ์บ่ครับเนี่ยครับสวัสดีครับผมสวัสดีคนแรกเลยเนาะครับ ที่สอนกับมีแนวทางนะครับมาฝากมาตอนคือเก่านะครับผม ก็ฝากในเด้อครับเด้อฝากกดติดตามนะครับ ติดตามช่องน้อยๆของ ทางวัดใหม่ชัยชนะนะครับผม โกศลสวัสดีครับ ฮ้อนคักคิดฮ้อนคือกันครับเนี่ยฝนจะตกอีกคือกันนะครับเนี่ย กำลังจะตกนะครับฝน ฟ้ามืดนะครับมื้อนี้ เมื่อวานนี้ตกแห้งครับพายุ ครับมื้อนี้ ที่สอนก็ได้ไปบูชา พระแก้วมาแล้วครับผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับท่านพระอาจารย์ ท่านจะได้ไปบูชาพระแก้วมา จำนวนห้าพันสามนะครับผมจะได้เอาไปไว้ประดิษฐาน อยู่ที่ว่าการอำเภอหนองเรือนะครับผมมืออื่น ผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมสายบุญกับท่านพระอาจารย์ ก็สามารถทำบุญได้เนาะครับคนละนิดละน้อยเนาะครับผมเดี๋ยวที่สอนก็สิพาไปเบิ่งพระแก้วด้วยครับเด้อ ที่สอนไปบูชามากับท่านพระอาจารย์ สุยไปสุยมาอยู่เนาะครับเมื่อคืนนี้ คุณแม่ปานีสวัสดีครับ น้องเมฆตกบ่ครับฝนโอ้น้องเมฆตกแล้ว อยู่ไอ้นี่ท่านได้ตกครับเนี่ยฟ้ามืดอยู่ครับผม วันนี้ที่สอนก็ได้ ไปบูชาพระแก้วนะครับสิไปประดิษฐานไว้อยู่ ที่ว่าการอำเภอหนองเรือนะครับผมมืออื่น ให้ศิษยานุศิษย์ได้กราบนะครับผมมืออื่นท่านพระอาจารย์ก็สิไปที่ว่าการเนาะครับ ผู้ใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับหน้าตักเก้านิ้ว เรียกว่าตบท้ายก็สิได้ ให้ตัวเลขนำโชคด้วยครับเด้อตัวเลขนำโชคในมื้อนี้นะครับ ผู้ใดร่วมทำบุญมื้อนี้มื้อแลงให้โชคดีนะครับเด้อ ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์นะครับ ไป จะได้เอาไปประดิษฐานนะครับ ที่ว่าการอำเภอหนองเรือนะครับ กับโตมูเนาะครับผมมืออื่น นี่เนาะครับหน้าตักเก้านิ้วนะครับพระแก้วมรกตครับผม ท่านพระอาจารย์เป็นจะทำบุญรับโชคนะครับมื้อนี้ ท่านพระอาจารย์เพิ่นบอกนะครับผมผู้ใดจะร่วมกับท่านพระอาจารย์นะครับที่สอนไปชุมแพมาไปบูชามาเนาะครับผม จำนวน ห้าพันสามร้อย ครับองค์นี้ครับผม จะได้เอาไปประดิษฐาน ที่ว่าการอำเภอหนองเรือพรุ่งนี้ครับผม นี่ครับพระแก้วนะครับ ที่สอนก็สิเป็นสะพานบุญที่เก่าแหละครับเอาตัวเลขนำโชคให้เนาะครับผม แต่ว่าก็เก็บไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเล่นก็เล่นพอประมาณเนาะครับ คลิปที่สอนเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญให้เนาะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อผู้ใดท่านได้กดติดตามเนาะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ทิศสอนนอนวัดนะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดในการแจ้งเตือนนะครับผม นี่ครับนี่เป็นพระแก้วนะครับที่ที่สอนไปบูชามากับท่านพระอาจารย์ จำนวน ห้าพันสามร้อย ครับพรุ่งนี้ ก็จะได้ไป ตั้งไว้ที่ ว่าการอำเภอหนองเรือครับพรุ่งนี้ หน้าตักเก้านิ้ว เอา คอมเมนต์มาด้วยครับเด้อจะตอบคอมเมนต์ขอเวลายี่สิบนาทีครับผม จะได้พูดคุยกับสมาชิกเนาะครับหรือ เอฟ ซี หรือศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์ ช่วงท้ายๆเดี๋ยวที่สอนก็สิได้ ให้ตัวเลขนำโชคเนาะครับ มีคนถือว่าครับเมื่อวานนี่ มีคนสูบบ่เนาะ สูบเก้าซี่บ่เมื่อวานนี่มีคนสูบบ่ครับ สี่หกเก้าสี่ดิ เดี๋ยวที่สอนมีตัวเลขนำโชคให้ด้วยครับเด้อแต่ว่าคอมเมนต์มา คุยกันก่อนเนาะครับ นี่ครับคือพระแก้วมรกตเนาะครับ พระแก้วมรกต มื้อนี้ผู้ใดทำบุญพระซื้อพระแก้วร่วมกับพระอาจารย์ก็ให้เฮงๆมื้อแลงด้วยครับเด้อ ถูกไม่ถูกไม่เป็นไรครับเราเป็นสะพานบุญสายบุญให้นะครับ ก็เก็บไปพิจารณานะครับ วันนี้มื้อนี้ค่อยเอานะครับ ถ้าเล่นดีๆก็ไม่กี่คู่นะครับ ให้เก็บไป พิจารณาเอานะครับผมนี่ก็เป็นช่องสะพานบุญนะครับช่องสายบุญ ดูแล้วไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับก็เป็นสะพานบุญให้นะครับผม ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเพื่อติดตาม เอากระฝากไว้คือเก่าแล้วครับผม ติดตามนะครับช่อง YouTube ทิศสอนนอนวัด เป็นช่องของทางวัดใหม่ชัยชนะเด้อครับเด้อ เพื่อมีกิจกรรมดีๆนะครับทิศสอนก็สิได้ ไล่สดผ่านช่องนะครับให้สมาชิกหรือศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์ ที่อยู่ไกลๆนะครับได้รับได้ชมนะครับผม ครับเป็นสะพานบุญให้คือเก่านะครับคุณลำพันธ์ดุมแก้วนะครับขอบุญขอบคุณหลายๆนะครับที่รับ ชมที่สอนนะครับ ครับให้มานสุผู้สุคนนะครับเด้อหรือศิษยานุศิษย์ของท่านอาจารย์นะครับที่อยู่ไกลมาบ่ได้ ติดภารกิจในการงานนะครับ กับติดสอนก็สิเป็นสะพานบุญให้นะครับ เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี และศิษยานุศิษย์ที่อยู่ประเทศนอกนะครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกได้รับได้ชมนะครับเรื่องราวเกี่ยวแก่กับท่านพระอาจารย์นะครับ หรือตัวเลขเสี่ยงโชคนะครับผม ก็สิเป็นสะพานบุญให้คือเก่านะครับ ครับนี่ที่สอนไป บูชาพระแก้วมรกตนะครับเพื่อเสียไปประดิษฐานณที่ว่าการอำเภอ หนองเรือนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับผม ไปทั้งโต๊ะหมู่นะครับโต๊ะหมู่เก้า พระหน้าตักเก้านิ้ว เดี๋ยวสิติดสอนกับสิพา ย่างชมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขอตอบคอมเมนต์สักพักหนึ่งนะครับขอเวลายี่สิบนาทีนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขอยู่ ศาลาริมน้ำนะครับ ผู้ใดท่านได้กดติดตามก็ฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานที่เก่าแล้วครับ ฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานเป็นน้องเป็นนุ่งนะครับ จะเป็นช่องสะพานบุญคือเก่าครับ โอ้คุณพันนีมาแล้วครับ คุณพันนี โคราชเนาะครับสวัสดีครับทางโคราชตกบ่นอครับ พันนีบ้านพะไลนี่บ้านพะไลเนาะครับนี่แม่นบ่ครับ ฮ้อนอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ ฝนกำลังจะตกอีกครับ เมื่อวานนี่ก็ตกทั้งลูกเห็บลงครับเมื่อวานนี่ ฝนกำลังสิริน ครับผมอยู่นี่มืดๆอยู่ครับอาจจะตกอีกอยู่ครับมื้อนี้ มาถึง ศาลาริมน้ำนะครับ ก็ใส่เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับผม เอากับคอมเมนต์มาได้ด้วยครับเด้อที่สอนกันจิคอยตอบคอมเมนต์นะครับพบปะกับ เอฟ ซี นะครับหรือศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์ สิได้รู้กันนะครับผมว่า ผู้ใดมาเบิ่งที่สอนแน่ ก็สิได้ตอบคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะครับ ทำบุญแล้วรับโชคนะครับท่านพระอาจารย์เพิ่นว่าครับมื้อนี้เพิ่นเขียนในใบเนาะครับ มื้อนี้ก็สมาชิกเด้อครับเด้อสมาชิกเบิ่งที่สอนอยู่ก็ให้โชคสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ผู้ใดเบิ่งบ่ทันช่วงไลฟ์สดก็ เบิ่งย้อนหลังได้เนาะครับ อยู่ขอนแก่นนะครับตกแล้วครับเมื่อวานตกทั้งหลุมเห็บลงครับมื้อนี้ครึ้มอาจจะตกอีกอยู่ครับผมมื้อนี้ ครับเมื่อวานนี้หกสี่ออกเก้าสี่แล้วครับ เอามื้อนี้ก็เป็นแนวทางคือเก่านะครับ ก็เก็บไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเพราะเป็นตาเล่นก็ค่อยเล่นเนาะครับ คลิปที่สอนก็เป็นสะพานบุญเป็นแนวทางให้เนาะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อผู้ใดกดไลค์ให้อยู่เนาะครับ นะครับดูที่สอนอยู่กำลังลอยก็คนเนาะครับมื้อนี้ล่ะสิเป็นผู้โชคดีเนาะครับมื้อนี้ มื้อนี้ที่เด็ดเลยนะครับเด้อ เป็นสะพานบุญเป็นแนวทางครับตัวเลขนำโชคเก็บไปพิจารณานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เป็นตาซื้อกับผ่านได้ครับเบิ่งแล้วกับบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเนาะครับ แต่ว่าที่สอนก็สิเป็นสะพานบุญให้คือเก่าครับเป็นสะพานบุญเป็น แนวทางครับขอความเมตตาจากท่านพระอาจารย์เนาะครับ นำมาเผยแผ่ให้ทางศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์หรือ เอฟ ซี ที่สอนผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะครับ มาบ่ได้ได้รับชมเนาะครับผม เอากับเดี๋ยวที่สอน จักน้อยนะครับสิให้เบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับตัวเลขมื้อนี้ ทำบุญรับโชคขอให้โชคดีมีเงินทุกคน โอ้มื้อนี้วันพระนะครับหมานๆนะครับเด้อหลวงปู่เด้อ หรือเทวดาที่ทิ้งสถิตอยู่นี่เนาะครับ มื้อแลงให้ ศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์หรือ เอฟ ซี ที่สอนเนาะครับ สุขๆหมานๆฮานอยนะครับเด้อมื้อแลง แต่ว่ามื้ออื่นท่านพระอาจารย์เพิ่นจะได้ไปอำเภอหนองเรือนะครับ ได้ไปมอบพระแก้วมรกตเนาะครับผมให้ทาง อำเภอได้กราบได้ไหว้หรือศิษยานุศิษย์เนาะครับผม ได้ไปประดิษฐานไว้ที่ว่าการอำเภอหนองเรือนะครับมื้ออื่นเนาะครับผม เดี๋ยวพร้อมเพิ่นก็สิมีลงทานไปนำกับมื้ออื่น ไปเลี้ยงทาง คณะนะครับที่ทำงานอยู่ที่ว่าการหนองเรือเนาะครับผมมื้ออื่น แล้วก็สิได้นำพระแก้วมรกตนะครับหน้าตักเก้านิ้วนะครับ พระแก้วมรกตท่านพระอาจารย์ไปบูชามาวันนี้ห้าพันสาม เดี๋ยวที่สอนจะให้เบิ้งนะครับเนาะผู้ใดมาที่หลังก็เบิ้งที่หลังครับเตรียมตัวแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ทำบุญรับโชคนะครับเก้าห้าสามแปดเจ็ดเจ็ดสองนะครับ เอาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ผู้ใดมักสามตัวก็เก้าห้าสามห้าแปดเจ็ดสามเจ็ดสองนะครับ ผู้ใดมักเหรียญสามตัวครับ เก้าห้าห้าสามแปดเจ็ดเจ็ดสองนะครับ นี่ก็ว่าหลายคูด้วยนะครับทาง เอฟ ซี มาคอมเมนต์ว่าเลขหลายคูหลายคูก็ว่าเป็นหยังครับเบิ่งแล้วบ่เล่นก็ได้ดอกเด้อครับเด้อ เพราะว่า คลิปที่สอนเป็นแนวทางนะครับเป็นสะพานบุญนะครับ สี่หกศูนย์จ้าถูก <laughs> สองบาทครับผมถูกสามตัวนะครับ ครับผมแต่ผู้ใดว่าหลายตัวกับบ่เล่นกับว่าเป็นหยังครับ ทางช่อง YouTube ที่สอนนอนวัดนะครับเป็นสะพานบุญนะครับผมเป็นสะพานบุญให้ เก้าห้าสามแปดเจ็ดเจ็ดสองนะครับ ทำบุญรับโชคขอให้โชคดีมีเงินทุกคน ท่านพระอาจารย์เพิ่นก็ได้เขียนนะครับผม เก้าห้าสามแปดเจ็ดเจ็ดสองนะครับ แคปหน้าจอนะครับ ทางคุณพันนี้นะครับทางอยู่บ้านพะไลก็ขอบุญขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อทางโคราชนะครับ ทางกีแดนทางน้องกิบอยู่ แถวบุรีรัมย์ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่กดติดตามนะครับ ทางช่องที่สอนก็สิเป็นสะพานบุญนะครับ เที่ยวฮานอยครับผมวันนี้เที่ยวฮานอยตั๋วเที่ยวฮานอย ทำบุญรับโชค เก้าห้าสามแปดเจ็ดเจ็ดสอง ขอให้โชคดีมีเงินทุกคน เก้าห้าห้าสามแปดเจ็ดเจ็ดสองนะครับ นี่ครับผู้ใดจะร่วม เป็นเจ้าภาพนะครับ พระแก้วกับท่านพระอาจารย์ก็สามารถรวมเป็นเจ้าภาพได้คือเก่าแล้วนะครับผม ผ่านหมายเลขบัญชีของท่านพระอาจารย์นะครับ หมายเลขธนาคารกรุงไทยด้วยครับเด้อผู้ใดอยากร่วมกับท่านพระอาจารย์มืออื่นเพิ่นก็สิได้ เอาไปประดิษฐานไว้ที่ว่าการอำเภอหนองเรือครับผม หมายเลขธนาคารกรุงไทยคือเก่าแล้วครับผมสี่สองแปดศูนย์สามเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ ผู้ใดทำแล้วกับมือแรงให้ได้รับ เงินกลับคืนนะครับเด้อซื้อพระแก้วนะครับบูชามาวันนี้ห้าพันสาม หน้าตักเก้านิ้วครับมือนี้ เทียบผู้ใดอยากทำบุญเนาะครับ หรือโศกแล้วอยากร่วมกับพระอาจารย์มือแรงก็สามารถทำได้เนาะครับผม เราก็จะได้ เอาพระแก้วไปไว้ที่ว่าการอำเภอหนองเรือ ในมืออื่นครับท่านพระอาจารย์ก็สิได้เอาพระแก้วไปมอบให้เนาะครับ ครับเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวติดสอนติดตามให้นะครับเด้อที่ไปขอความอนุเคราะห์จากท่านพระอาจารย์นะครับ นี่หวยเล้านะครับ วันจันทร์ มื้อนี้วันอาทิตย์เอาฮานอยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทิดสอนติดตามเล้าให้นะครับเอาเบิ่งอีกจัก ทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวทิดสอนก็สิได้จบไลฟ์สดนะครับ เอาผู้ใด ก็มา ก็แคปหน้าจอเลยนะครับเด้อทำบุญรับโชค ขอให้โชคดีมีเงินทุกคน คุณนำพรนะครับ สาธุสาธุด้วยครับเด้อ ฝากกดติดตามคือเก่าแล้วครับผม ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ทิดสอนนอนวัด จะเป็นช่องสะพานบุญนะครับทางวัดใหม่ชัยชนะนะครับผม ท่านพระอาจารย์เพิ่นมีกิจกรรมมีอย่างเนาะครับเดี๋ยวทางทิดสอนก็สิได้ ไลฟ์สดให้ได้รับได้ชมเนาะครับ ผู้มาบ่ได้นะครับอยู่ทางไกลเนาะครับ แคปหน้าจอนะครับ เอาไปมอบหนึ่งองค์ครับผมที่ว่าการอำเภอหนองเรือ พร้อมโต๊ะหมู่เก้าครับผม เอาไปในวันพรุ่งนี้ ท่านพระอาจารย์จะได้นำพระแก้วมรกตนะครับหน้าตักเก้านิ้ว เอาไปมอบให้ที่ว่าการอำเภอหนองเรือครับผม สาธุสาธุด้วยครับเด้อคุณพันนี้นะครับที่ได้ร่วมบุญกับอาจารย์นะครับ ที่ได้ซื้อพระแก้วในวันนี้นะครับ เมื่อแรงก็ให้ได้กลับไปหลายกว่าสองร้อยด้วยครับเด้อให้ได้เป็นหมื่นนะครับ เมื่อแรง ทำบุญแล้วก็รับโชคเลยนะครับเด้อเก้าห้าสามแปดเจ็ดเจ็ดสองนะครับเก้าห้าห้าสามแปดเจ็ดเจ็ดสอง คุณพันนีนะครับขอบุญขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ร่วมบุญกับท่านพระอาจารย์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ที่สอนกสิ ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับเด้อก็ให้สมาชิกทุกผู้ทุกคนนะครับ หรือศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์อยู่ไกลอยู่ไกล ก็ให้เฮงๆนะครับเงินแบ่งพันใหม่ๆเข้ากระเป๋าในมือแรงนี้เนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ที่สอนก็สิขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ